เอาล่ะครับ วันนี้เราก็ เดินมาจะสำรวจฐาน อันนี้ก็ไม่ได้น่าสนใจ ตอนนี้ว่าจะถ่ายคลิปตอนเข้าไปจะถ่ายอะไรสักอย่าง หงตะบาดแตก น้ำเปล่า โอ้ โอ้ โอเคก็ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็แค่มาเที่ยวถนนคนเดิน แล้วก็ ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ใครที่เป็นชาวขอนแก่นก็ รู้จักดี และใครที่ชอบ คลิป สั้นของผมแค่ไม่ถึง3 นาที ครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะเฝ้า
อุ๊ย
ได้เลย
ครับครับครับ ยังไง
ฮะเอาขาลง เออ หาขาไปเห็น
เนี่ยพ่อเขียนยังไง พ่อทำไมคือบ่หอยตรงนั้น โอ้ย แล้วก็คราวนี้ก็จะมานี่มีเรื่อง มีงานไอไปโอท็อป โอฮอป โอท็อปส่วนพ่อ ผมก็นั่ง สูบบุหรี่ไปก่อน นั้นระหว่าง รอ ต้นไม้ โอ้โหอย่างดำเลยเปิดแฟลชไม่ได้ครับแบตผมน้อย อันนี้ก็น่าจะมีความสุขดี พ่อ เดี๋ยว โอ้ยพ่อนี่ก็เปิดไฟ แล้วทิ้งไว้ทำไมเดี๋ยวไฟรถมันก็เบิด เคยเปิดไฟแล้วทิ้งไว้แบตเบิด
บอกยังก็ไปแล้ววันนี้
ครับ จะทำคลิปลง YouTube เนี่ย พ่อพูดนายคิด ก็ได้หลายอยู่เนี่ยว่ะ กล้องก็โทรศัพท์เรามันตกรุ่น ไม่ต้องถามความชัดครับ และไอ้เรื่องอันทำเกม แล้วก็ไอ้ล่าท้าผีนั่นน่ะ EP 2ผมว่าจะทำภายในปีหน้าเนี่ยครับ ปีนี้ยังไม่ว่าง พอมีเรียนเปิดเทอม โอเค ไม่ได้มาเดินสำรวจแถวนี้ไปก่อนโคตรน่าเบื่อ ได้ไอ้คลิป เกมมันก็ตอบโจทย์ เดี๋ยวไหนทุกคนก็น่าจะชอบคลิปเกมแล้วน่าจะ ชอบทุกคนจะ ถ้ามีใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยไปดูปั่นจักรยานไร้คอด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปหนึ่งที่ผมตั้งใจทำ และตั้งใจตัดต่อมากกว่านะครับและคลิป เกมอื่นที่มันมีแต่เกมมาคราฟและเกมอย่างอื่นที่ ผมว่าจะทำคลิปมาครับเอาชีวิตรอด ต่อแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเปิดเทอมครับเปิดเทอม อย่าลืมว่าผมเปิดเทอม ก็จะ มาลาแค่นี้แหละเราจะมาเดินเติมเตียบอยู่แถวนี้ พลาดสวยเลยแถวนี้